มันจะไฟงามตัวขาจะได้ติดใจ พอเราบิดกุญแจไปที่ตำแหน่ง on นะบิดกุญแจไปที่ตำแหน่ง on เสร็จแล้วเอาไขควง จิ้มดูถ้าไฟมาก็ใช้ตัวนั้นแหละ นะ จิ้มดูได้เลย แต่ที่ช่างเล็กเลือกเลือกเป็นตัว ที่สี่ นะครับไฟฟิวที่จุบุรีนะ จิ้มดูถ้าโอเคเราใช้ตัวนี้ นะครับเดี๋ยวเราก็เริ่มติดตั้งได้เลยจะไม่ใช้ที่จุบุรีแบบนี้ มันเกะกะ นะครับสำหรับ vigo พอเราได้ตัว ฟิวแท็บแล้วนะ ก็เดี๋ยวไปติดตั้งกันนะอันนี้ช่างเล็กเทปพันเทปกันความร้อนให้ด้วย เนาะ ก็เดี๋ยวเราไปติดตั้งกัน มันก็เป็นรถบางรุ่นนะที่เข้าฟิวฟิวได้บางรุ่นก็เข้า โอ บี ดี แล้วแต่นะครับผม ตั้งเสร็จเดินสายเสร็จก็เก็บงานเสร็จก็เดี๋ยวเราลอง ก่อนที่เราจะเก็บอีกรอบหนึ่งเนาะ เก็บทั้งหน้าเสร็จแล้ว ช่างทุกคนเขามีฝีมือมือหมดแล้วครับ เฮ็ดได้หมดละ ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ซีลไดกับตัว บอดี้ ห้าหนึ่งศูนย์กล้องหน้า สอง เค รับประกัน สิบแปด เดือนนะครับกล้องหน้ารับประกัน สิบแปด เดือนกล้องหลังรับประกัน สิบแปด เดือนชุดสายรับประกัน อ่า สิบแปด เดือนนะครับกล้องหน้า สอง เค ใช้ Sony Starvis นะครับมี Wi-Fi มี จี พี เอส เป็นแบตเตอรี่แบบ Super Capacitor นะครับเก็บประจุไฟไม่ใช่แบตเตอรี่ลิเธียมนะครับแล้วก็มีกล้องหลังให้ด้วยนะครับผม อ่ะในกล่อง อันนี้เป็นใบรับประกันนะครับ อันนี้เป็นกล้องหลังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูช่างเล็กติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เดินสายให้เรียบร้อยตอนแรกลูกค้าบอกให้ใช้ที่จุบุรีนะแต่ช่างเล็กดูแล้วมันไม่สวยเนาะผมว่ามันบ่งามผมก็เลยบ่เห็นอ่ะบางคนติดกล้องไปแล้วนะลืมนี่นี่นี่เห็นนี่เห็นติ่งแดงๆนี่ไหมอย่าลืมแกะออกนะครับเดี๋ยวกล้องไม่ชัดเด้อ อืม เดี๋ยวกล้องมันไม่ชัดนะครับผมแล้วก็มา อ่ะเดี๋ยวเราลองดูใช้แบบฟิวแท็บนะผมฮะเวลาผมเก็บงานผมจะให้ลูกค้าได้เห็นตัวปลั๊กด้วยไม่ได้ซ่อนจนแบบไม่เห็นอะไรเลยเนาะ ก็นึกถึงเวลาลูกค้าเขาเอาไปใช้งานนะครับ ติดตั้งเสร็จก็เดี๋ยวเรา อ่ะ ฮัลโหลซีนไดการ์ดนะครับ ก็เก็บงานนะครับ ช่างเล็กก็เก็บให้นะครับผม ก็วิธีขั้นตอนการทำก็ทำตามที่ช่างเล็กบอกได้เลยนะครับ ไม่ยากขอให้กล้าที่จะทำ นะครับ แรกๆช่างเล็กก็ไม่กล้าหรอกกลัว ย่านย่านแห้ง นะไม่ต้องกลัวครับทำได้เลยกับกล้องหน้ากล้องหลังได้มัน อ่ะ จริงๆลูกค้าตั้งธงมานี่เป็นตัว แซด หกสิบ เลยนะลูกค้าแต่ว่า ด้วย อ่ารถ นะด้วยรถของลูกค้ามันเป็นแบบกระบะแคลิบอยแบบนี้เนาะสี่ประตูเป็นแคลิบอยช่างเล็กพยายามแล้ว นะครับหาช่องทางออกมามันออกไม่ได้ก็เลยต้องใช้เป็นตัวห้าหนึ่งศูนย์แทน นะครับ เสียดายอยู่ เพราะลูกค้าเอาตัวแปดหนึ่งศูนย์เลยตัว สี่ เค เลย นะครับใครสนใจก็แวะมาหน้าร้านช่างเล็กอยู่ห้างบิ๊กซีรามอินทรานะครับถนนรามอินทรานะครับจอดรถหน้าห้างแล้วเข้าไปหาช่างเล็กในห้างได้เลยอยู่ชั้นหนึ่งนะครับผมอยู่ชั้นหนึ่งนะครับ ช่างเล็กมีดีดีพาย มี แซด หกศูนย์ อ่าเจ็ดสิบไมล์เครื่องศูนย์ไทยรับประกัน สองปีกล้องหน้าสองปีกล้องหลังหกเดือนนะแล้วก็ชุดสายไฟเขารับประกันแค่หกเดือนนะถ้าเป็นเจ็ดสิบไมล์ นะครับหรือว่าดีดีพายนะครับแต่ว่าถ้าเป็นซีนไดการ์ดเนี่ย นะครับสิบแปดเดือนทั้งชุดเลยยกชุดให้เลยนะครับแล้วก็มีไอโรสนะครับแบรนด์คุณภาพเกาหลีเลยนะแต่ราคามันจะค่อนข้างสูงก็แล้วแต่ลูกค้านะครับพิจารณาดูว่าตัวเองมีความต้องการมีงบประมาณสักเท่าไหร่นะครับรับชมแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะกดติดตามให้กับทางช่างเล็กด้วยเดี๋ยวส่งมอบลูกค้าเลยนะครับขอบคุณครับ